สวัสดีครับ พามาชมบรรยากาศสวนยามค่ำนะครับ ดอกพญาเล็บครุฑเริ่มบานนะครับ บานเต็มที่แล้ว ทุกต้นเลยนะครับ นี่ครับช่อ ช่อดอกแล้วก็ติดฝักติดลูกแล้วนะครับ ลูกเล็กๆเต็มเลย ติดลูกเกือบจะทุกต้นแล้ว ลูกกำลังโตแล้วก็มีครับ อันนี้ก็กำลังติดลูก ฝนก็กำลังมา บานเต็มสวนเลยครับ ต้นสูงมากเลยครับ เลยอก เกือบจะถึงไหล่ กลิ่นหอมมากเลยครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกนะครับ เมื่อติดฝักเยอะๆก่อน ติดลูกเยอะๆก่อนนะครับ